สวัสดี ทุกท่านนะครับผม วันนี้มารับชม เมนู ตำแตง ไก่ย่าง แซ่บๆครับผมเพิ่งออกกะมาร้อนๆครับตัวหนึ่ง ไก่ย่างร้อนๆครับ ไก่ย่างวิเชียรนะครับนี่ แซ่บๆนะครับ นี่ตำแตงเผ็ดๆนัวๆแล้วก็ ทุเรียนลูกใหญ่ๆครับออกกะมานี่ครับ เลยแวะซื้อเลยครับ2 ลูก ลูกใหญ่ๆครับผม700กว่าบาทนะครับ
700
ลูกใหญ่มากเลยครับ
หมอนทอง
หมอนทองครับผมลูกใหญ่
หน้ารถประตูบี
หน้าโรจนะประตู
กิโลละ 69 บาท
กิโลละ69ครับไม่แพงครับ สดๆจากสวนนะครับให้ดูครับลูกจับก่อนนะครับโอ้ขออนุญาตจับก่อน แม่จับให้หน่อย ครับลูกใหญ่นี่ดูครับภูใหญ่ๆนะครับนี่ อร่อยครับ หวานมันกลมกล่อมอร่อยนุ่มๆครับรสนุ่มๆใหญ่ไหมครับโอ้ลูกใหญ่มากนะครับผม เพิ่งเลิกงานมายังไม่นอนครับ
ใหญ่กว่าหัวคนอีก
นี่ครับใหญ่มากนะครับผม เอามาอีกลูกนี้ครับ อร่อยกลมกล่อมนุ่ม
ลูกหนึ่งก็ตกประมาณ เกินน่าจะเกิน5 โลนะคะน่าจะเกิน 5 โล
ครับผม ครับ ใหญ่มากเลยครับ
น่าจะเกิน5 โล แต่มันยังดิบนะเขา
ใหญ่ๆ
พ่อค้าบอกว่า น่าจะหลายวันอยู่นิดนึง
ครับยังกินไม่ได้มันยังดิบอยู่ครับผมยังไม่สุก
เดี๋ยวจะสุกเมื่อไหร่ ผ่าเมื่อไหร่
จะใหญ่ครับอร่อยนุ่มๆเลยนะครับนี่ หมอนทองครับ
จะลงคลิปให้ดูอีกที
อันนี้ลูกชายนั่งอยู่แล้วนะครับผม นั่งคนละมุม ก็ สวัสดีทุกๆท่านเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ